ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
เราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอเย่นะครับในเกม GTA V กันอีกแล้วนะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะวันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับนี่เลยนะก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะครับโอเคเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะประเทศน่ารักนะครับมุ้งมิ้งนายกใจดีนะครับแค่กรอกก็เข้าได้เลยนะครับเซิร์ฟนี้มี whitelist ด้วยนะครับก็แค่เข้าไปที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะครับไปลงทะเบียนนะเพื่อขอรับ whitelist นั่นเองนะครับแค่นั้นก็เข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับส่วนข้อมูลของทางเซิร์ฟเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้นะฝากด้วยกันนะครับโอเคส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับที่แบบว่าเจ๋งๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ด้วยนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะพอเราเข้ามาใช่ไหมเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับหรือว่าแนว serious roleplay ทั่วไปนะครับสวมบทบาทนะครับ โอเคเมื่อเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินออกมาข้างนอกเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Job Center นะครับแล้วก็มาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกด F1 F1 ไม่มีอะไรนะครับF2 นะครับก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือกระเป๋าภายในเซิร์ฟนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับที่ทางนายกนะครับให้มานะครับก็มีมาให้ทั้งหมดประมาณ 6,000 บาทนะครับ ในตัวนะครับติดตัวเลยก็ประมาณ 5,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็จะได้กาชานะครับรถเริ่มต้น 1 คันนะครับแล้วก็มีกาชาปองนะครับสุ่มของทั่วไปนะครับ5ลูกแล้วก็กาชาสุ่ม R32 นะครับ1ลูกนี่แล้วก็มีขนมปังมีน้ำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็สามารถกินได้นะครับนี่งำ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 โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F3 ก็จะเป็นพวกท่าทางแอนิเมชันต่างๆนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับ F5 ก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกนะครับ แล้วก็ F7 อาจจะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็ F9 นะครับ อาจจะเป็น Economy นะของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ทองนะครับทอง1อันก็ขายได้ประมาณ89 บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเพชร ก็250 บาทนะครับ ก็ตามนี้เลยแล้วก็ต่อมานะครับกด F10 ไม่มีอะไรนะครับกด delete กด delete ก่อนโอเค ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมีโชว์ ID นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ชื่อแล้วก็มี ping นะครับตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟนะเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับคนก็อาจจะยังเข้าน้อยๆอยู่นะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะครับเซิร์ฟนี้รองรับคนได้ประมาณ256 คนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่มีตำรวจแล้วก็ไม่มีหมอแล้วก็ไม่มีช่างด้วยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับใครอยากเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็ลองติดต่อดูนะครับพวกผบ.ตร.อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ แพทย์หมอนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม M ก็จะเป็นเมนูวงล้อถอดเสื้อผ้า ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคมาเราทำการเปิดกาชากันดีกว่าคุณผู้ชม นี่เป็นกาชารถเริ่มต้นนะครับมันเขียนว่า free car นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นรถคันไหนนะครับมา1 2 3โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นรถคันนี้มานะครับรถทุกคันนะในกาชานี้นะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเป็นรถมินินะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับยังมีอีกหนึ่งกาชานะครับก็เป็นกาชาสุ่ม R32 นะครับนี่เลย โอ้โห นึกว่าจะได้ R32 นะครับได้รถทำงาน50โลมานะครับฟรีๆเลยคุณผู้ชมว้าวนะครับสุดยอดเลยโอ้โหเซิร์ฟนี้คือเอาง่ายๆนะครับแจกรถ2คันนะครับก็มีรถเริ่มต้นแล้วก็รถทำงานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาสุ่มของทั่วไปนะครับ โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นน้ำเปล่ามานะครับเมื่อกี้พี่เห็นดูเหมือนว่ามีรถมอสด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะครับ โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นเหล็กมานะก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเรามาสำรวจภายในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับ โอเคก็เปิดแผนที่ก่อนนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ ว้าว โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ garage นะครับ อยู่ตรงหลัง Job Center นะ อันนี้ก็คือ garage ใหม่นะครับของทางเซิร์ฟเลยนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับก็มีขนมปังมีน้ำมีวอประชาชนนะครับแล้วก็มือถือโอเคเดี๋ยวพี่ทำการซื้อโทรศัพท์มือถือก่อน โอเคเสียเงินไป 2,000 แล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เหลือเงินประมาณ 3,000 นะครับแล้วก็ยังมีเงินในตู้ ATM อีกนะครับประมาณ 1,000 บาทนะเดี๋ยวค่อยไปถอนละกัน แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นจุดอะไรเนี่ยอ๋อเป็นตลาดโลกนะครับอ้าวปีนเข้าไปสิอ้าวทำไมปีนเข้าไม่ได้อ๋อเป็นกระจกไอ้บ้าเอ้ยก็นึกว่ามันเป็นโล่งๆนะครับนี่กระจกแหมหัวโขกไปเลยทีเดียว โอเคของก็ยังไม่มีคนเอามาขายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้ามานะครับ กระดาษก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะ โอเคแล้วก็รถที่เราได้มานะครับ นี่เป็นรถมินินะครับแล้วก็มีรถ50 โลนะครับกดตัว K สตาร์ทรถใช่ไหม แล้วก็ที่เก็บรถอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้อ๋อนี่ไง โอเคเดี๋ยวเราทำการไป เบิกรถ50 โลแล้วกันเนาะ นี่เลยนะครับนี่มาแล้วนะครับโอเคกดตัว K สตาร์ทรถแล้วก็กด U ล็อกรถนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านขายรถกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับร้านขายรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับไปดูกันว่ามีรถอะไรให้น่าซื้อบ้างนะครับ ตอนนี้พี่ก็มาถึงร้านขายรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการลงจากรถเลยนะฮะเดี๋ยวทำการล็อกรถด้วยนะครับ ทำไมมันล็อกไม่ได้วะหรือว่าต้องกดใช้ที่กุญแจ เราได้กุญแจรถมาไหมหรือว่าต้องออกเข้าใหม่หนึ่งรอบมั้งนะครับกุญแจมันถึงจะขึ้น โอเคอันนี้ก็คือรถเริ่มต้นนะครับโอ้โห 30,000 กว่าบาทเลยรถเริ่มต้นนะครับ แพงมากๆเลยนะเนี่ย มอไซค์ 15,000 นะครับมีรถทำงานด้วยคันนี้ประมาณ 390,000 นะครับ แล้วก็รถอันนี้นะครับนี่ตามนี้เลยนะโอ้ยมีคันนี้ด้วยอ่ะ 397,564 นะครับน่าซื้อว่ะ โอเคปะแล้วก็ทำการขึ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมากันเป็นแบบว่าเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับมากัน7คนนะครับรับบัตรแก๊ง7อันนะครับแล้วก็ตู้เซฟนะครับ1อันแล้วก็ลงสูตรฟรีด้วยนะครับแล้วก็รับรถทำงาน60โลนะครับ1คันแล้วก็ รถ100โลนะครับฟรีนะครับให้ใช้เป็นเวลา2วันนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่ามาเป็นแก๊งนะครับ7คน โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่าไป Let's go แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับพวกระบบต่างๆนะครับหรือว่ากิจกรรมนะครับก็จะมีพวกเก็บ AirDrop นะแล้วก็มีชิงธงนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนี่ก็คือสน.นะครับสน.ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็เดิมๆประมาณนี้เลยนะแต่ว่ามีต้นไม้ด้วยนะเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็หน่วยงานนะครับอันนี้คือพี่พูดไปแล้วนะครับรับหน่วยงานด้วยแล้วก็ส่วนงานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับจะมีพวกตัดสายไฟนะครับจกปูนเก็บกัญชาแล้วก็เก็บโคเคน ว้าวตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่โรงพยาบาลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นตู้ปลานะครับเอาไว้ใส่พวกนักโทษนะครับหรือว่าพวกทำผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้นะครับ โรงพยาบาลก็ ดูหรูดูหรามากเลยนะครับประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็งานที่แบบว่าถูกกฎหมายนะครับก็จะมีเก็บแอปเปิลนะครับขุดเหมืองเก็บเห็ดแล้วก็เก็บข้าวเก็บไข่ไก่แล้วก็อื่นๆนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเซิร์ฟนี้อู่ช่างมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่เลยนะครับนี่อู่ช่างอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกัน Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะเป็นอู่ช่างรูปแบบใหม่นะครับนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ มันแต่งรถด้วยช่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีช่างนะเอ๊ะหรือว่าเราแต่งได้เองหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไงนะครับแต่งได้เองนะฮะนี่อัปเดตพวกเครื่องยนต์โทโบอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปซื้ออุปกรณ์ทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดแผนที่ดูก่อน จุดซื้ออุปกรณ์ทำอาชีพมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนแป๊บนึง แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับนี่เลยนะ ตรงนี้จะเป็นจุดEconomy Market นะครับก็เอาของนะครับที่เรา process ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับก็นำมาขายตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นจุดขายนะครับแล้วก็ตรงสนามบินก็จะเป็น War Zone นะครับ โอเคแล้วก็จะมีอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย พี่ไม่แน่ใจนะครับอยู่กลางทะเลเลยนะแล้วก็จุดที่ซื้ออุปกรณ์นะครับน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทำการขับรถไปดูแล้วกันไป ตอนนี้พี่ก็มาถึงกันแล้วนะครับน่าจะเป็นจุดซื้ออุปกรณ์แหละนะใช่ด้วยนะครับ โอเคก็จะมีอุปกรณ์ขุดเหมืองนะครับเคี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ขวานตัดไม้ โอเคพี่ซื้อมาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ แล้วตอนนี้พี่เหลือเงินอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โว้วโว้วโว้ชิบหายแล้วตอนนี้เหลือเงินอยู่ประมาณ 1,175 บาทนะครับแม่เข้าเมืองมานี่คือจนเลยนะครับแค่ซื้ออุปกรณ์ซื้อโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราไปที่เลเบลกันดีกว่าคุณผู้ชมนะภายในเมืองก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็นจุด process ร้านค้าอะไรอย่างนี้ทั่วไปนะครับแล้วก็เลเบลเซิร์ฟนี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่ โอเคอยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะครับไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน Let's go ตอนนี้เราก็มาติดกันแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นเลเบลนะครับมีพวกโต๊ะ craft มีตู้เซฟ โอเคใช่ที่นี่ปะวะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน เฮ้ยคือพี่หาโต๊ะ craft ไม่เจอเอ๊ะมันใช่ตรงนี้ปะวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับ เลเบลตรงอื่นไม่น่าจะมีแล้วเนาะ โต๊ะ craft มันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย พี่หาโต๊ะ craft ไม่เจอนะครับสงสัยเซิร์ฟนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับระบบก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราไปทำอาชีพกันคุณผู้ชมไป เราซื้ออุปกรณ์อะไรมาบ้างวะมี อุปกรณ์ขุดเหมืองนะแล้วก็มีเขี้ยวเกี่ยวข้าวนะครับเราไปตัดไม้ดีไหม โอเคจุดตัดไม้อยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่เลย นี่เลยนะครับ โอเคปะแล้วก็ไปตัดไม้กัน Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ตัดไม้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ทำการจอดรถไว้ตรงนี้นะครับต้องถืออุปกรณ์ก่อนหรือเปล่าหรือว่าทำการตัดได้เลย โอเคต้องถืออุปกรณ์ก่อนที่จะตัดไม้นะครับ ทำการกดใช้ขวานตัดไม้นะครับแบบนี้ โอเคก็ตัดได้แล้ว โอเคประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้ไม้มาเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องนำไปโพก่อนวะอ๋อนี่ไงจุดโพอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็ได้ไม้มาประมาณ5อันนะครับ นี่ไม้5อันเก็บได้สูงสุดประมาณ300อันเลยโอ้ โอเคอันนี้ก็เป็นงานถูกกฎหมายนะครับอีกหนึ่งอาชีพนะ เดี๋ยวเราไปทำการเก็บข้าวดีกว่าคุณผู้ชมไป ตอนนี้พี่ก็ขับรถมายังจุดเก็บข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงแล้วนะอันนี้ก็คือต้นข้าวใช่ไหมเนี่ยนะครับโอเคก็ต้องถืออุปกรณ์เหมือนกันนะ โอเค กดใช้คำว่าเคี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับกดใช้ไป นี่ก็ทำการกดตัว E นะ โอเคก็ได้ข้าวมาแล้วนะครับก็จะถือแบบนี้แล้วก็นำมาโพสตรงนี้เลยนะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็จะได้ต้นข้าวมานะครับจำนวนเท่าไหร่4อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ300เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเมื่อเราทำการเก็บอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสมมุติเราเก็บเสร็จแล้วแล้วก็ทำการกดใช้อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อทำการเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บอุปกรณ์นะครับก็ของนะครับในมือมันก็จะติดมือ เป็นบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะระบบต่างๆนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับแนวน่ารักมุ้งมิ้งนะก็ตามที่ประกาศบอกไปนะครับส่วน whitelist นะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับ whitelist ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลทางเซิร์ฟนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันนะ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับแล้วเจอกันดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก